นี่พี่น้องโปรโมทร้านกันเนาะเพิ่นให้กินข้าวเหนียวฟรีได้มื้อนี้ นี่เด้ชื่อร้านเพิ่นเอาซะแนะนำเบิ่งมีอิหยังแหน่แซ่บซะสุริสา
<laughs> มีต้มไก่แล้วก็
มีต้มไก่
ข้าวปุ้นต้มปลาตำบักหุ่ง
เออ อืม
ปิ้งปลาปิ้งไก่แล้วก็แกงหน่อไม้ข้าวเหนียวกับปิ้งซี้น
บ้าเสียงก็หวานหวานเนาะพี่น้องเนาะพอเป็นยูทูบเบอร์ได้อยู่บ่นี่ FC เอ้ยซะเป็นตาแพงแท้15ขวบ15สบายดีพี่น้องอะจักเฮามาจั่งใดเนาะหลงทางหลงไปหลงมามาหลงอยู่วัดภูได้มื้อนี้ <laughs> มาเวียกพาอั่นอีแม่มาเวียกหน่อยหนึ่งอยู่วัดภูพี่น้องก็เลยว่ามาแวะกินข้าวอยู่วัดภูจำปาสักเนาะตอนนี้เนาะ เฮาก็ ท่ากินข้าวปุ้นอยู่สั่งข้าวปุ้นปลากับแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้กินอยู่ข้างหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนี่ข้าวปุ้นเฮามาเลย
คน
ข้าวปุ้นน้ำป่น
วัดภูจำปาสัก บุญแซ่บ
โอ้ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่น มันบ่โฟกัสเนาะพี่น้องเนาะ อะ มื้อนี้ก็ บ่ได้มาหั้นแถววัดภูเนาะพี่น้องบ่แม่นวัดภูดอกมาแถววัดภูแล้วก็ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวกำลังลงมาจากวัดผาสาทหินวัดภูถ้าว่าไผบ่เคยเบิ่งก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องคลิปที่น้องแหนมเคยพามาเที่ยววัดภูกับอีแม่ติ๋งเนาะ แต่กี้เรามาหั้นบ่มีฮอดคนเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้หั้นเริ่มมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเราก็มีฝั่งต่างประเทศก็หลายเนาะพี่น้องเนาะน้องแหนมสิให้เบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งอยู่นี่ก็
นี่มาหลายแล้ว
นักท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายหลายเนาะ เพิ่นก็กำลังลงมาแซ่บบ่แม่
นัวเลย
นัวเลยบ่
นัวเลย
<laughs> เอาใส่น้ำตาลเลยดีกว่า ใส่น้ำตาลก่อน
เขาเอาน้อยหนึ่งนั่งก็ได้
อ้าว น้องแหนมก็สิพาซดข้าวปุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
เด้อกระปุนแซ่บวัดผู้เด้อ
ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะเพราะว่า ได้มีโอกาสไปเรียนภาษาอังกฤษพิเศษพี่น้องตอนช่วง6 โมงแลงนะ 6 โมง7 โมงแลงก็เลยบ่ได้มีเวลาว่างลงคลิปปานใดพี่น้องเพราะว่าอยากตั้งใจเรียนพอได้เป็นภาษาอังกฤษมาเว้ากับท่านผู้ชมแหน่ติจักหน่อยมึงจะเฮามี
เขางามงะ
FC สปีกอังกฤษ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอื้อยตาดำบ่ได้มาเพราะว่าเอื้อยตาดำเพิ่นพาไปหัวปลาขอบ่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นว่าเนาะก็เลยบ่ได้มานำกันน้องแหนมก็ต่างมาเวียกกับอีแม่น้อยหนึ่งพี่น้องก็เลยพากันมาย่างอยู่วัดภูเดี๋ยวกินแล้วก่อนเราจั่งสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางลุ่มวัดภูเนาะพี่น้องเนาะ
แขกร้ายบ่อยหนักหมดเนี่ย วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์เนาะ
อืม
แต่ช่วงบ้านเฮาเปิดร้านเปิดเมืองก็คนเริ่มมีแล้วตินะจ๊ะ
แม่นก็เริ่มมีไข่แน่กว่าตะกี้
โดย
ว่าหาที่โอ้จนว่า
เนาะ ตะกี้มีดจีดีว่าติ
เอาบ่ได้มาขายเอามาเปิดคือกัน
โดย
เปิดเบอร์แม่มาอ่ะนะ
มามามาพี่น้องมา ข้าวปุ้นจำปาสักสิเบิ่งแซ่บจังได๋ ปกติกินแต่ข้าวปุ้นอยู่วัดบ่แม่
ขอบคุณ แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บบ่
แซ่บบ่ได้ไหม
แซ่บ
นัวบอกว่านัวหัวอีกเด้อ
นัวเลิกนัวเลิก
พอดีเนาะ พอดีพอดีกินน้ำขาว อันนี้ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวเพิ่นเอามาให้นี่
ถ้าไปอีซีมได้ว่าพอดีสดบ่เขาว่าใส่อีก
เอาใส่อีก
ใส่ซะ ไปมากินจ้าง
มาขี่รอหาแนวกินยากอย่างเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นบ่พอมีหาอาหารนะ
ตะกี้ร้ายอยู่เนาะแต่ข่าวโควิดมา
โควิดมานี่ที่มันผู้ใดก็อึดอยากไปเบิดแม่เอ้ย
โดย
อืม
ลงทุนลงห่อนก็บ่ได้ยุบยอบรูปไปเบิด
ก็สูลงร้ายเฮ็ดน้อยๆลง
น้อยก็รูปสมหน่อยแม่เอ้ย แต่กี้โควิดก็มาเฮ็ดขายอยู่เพื่อนน้องอยู่นี่ก็บ่ได้ขาย
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เบิดไปเบิดไป
ยกตัวชุด
โดย
บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ซะ
บ่ได้เฮ็ดแม่ขน้อยก็ ของบ่ได้มีผู้เฮ็ด
โอ้
ก็มีอยู่กับผู้นี่ผู้น้อยนี่
อืม
นี่ผู้นี้สองคน
อ่ะพ่อเพิ่นไปซะ
ป้ากัน10 กว่าปี
โอ้
โอ้ลูกสาว ได้ลูกสาวมาซอยบ่แม่
โดย
ลูกเฮาเองเหรอ
เฮาถ่ายวิดีโออะไรบ่เนี่ย
ได้
เออไปเบิ่งใน YouTube เด้อ
โอ้ยแม่เฮ็ดหยังก็บ่เป็น เขาหุ่นเฮ็ด
หมอเลยเด้อล่ะสิ
เฮ็ดให้เบิ่ง
อันอีแม่เจ้าของหานเพิ่นมีลูกสาวอยู่พี่น้องนั่งล้างถ้วยซอยแม่อยู่จะเป็นหูกว้างเดี๋ยวเราสิไป อันถ่ายเพิ่นจ้อยหนึงเพิ่นล้างถ้วยล้างบวง
เอ้ยมันว่าลงทุนอีหยังก็มีแต่ลูก
แม่นนี่เด้แม่เราลงทุนหยังสอนนี่มีแต่ลูก
ว่าซั่นบ่มีแขกบ่ทันมีแขกหลายเรือลูกหลานเอ้ยก็มาเที่ยวแหน่มาแวในหาดอีหยังหาดอีนางหยัง
แม่บุญกว้าง
หาดแม่บุญกวางเด้อมาแวแน่ได้มาวัดผู้เนี่ย
โดย
หาดอีนางบุญกวาง มาแม่กินกระปุ่นแซ่บเด้อต้มไก่ใส่ไข่มดแดง
มีเบิดเนาะตะมาพุง ปิ่งกบปิ่งไก่มีเบิดบ่แม่
ที่เฮาต้องได้สั่งแล้วลูก
โดย
มาก็สั่งไว้โลดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่
ต้มไก่
หานที่สอง ทัดจากอันนี้นะทางเขานี่เด้อพี่น้องเด้อหานเพิ่น
กวาง
นั่นบุญกวาง
แม่ติ๊งบอกว่ามาหานนางบุญกวางเด้อ
<laughs> ทางนั้นแม่มุกลา
แน่แม่มุกดากับข้างๆนางบุญกวางกับนางอันแม่มุกดาเด้อ
คุณ เออเดี๋ยวกินเนี่ยก็สิย่างไปแม่
เดี๋ยวกินแล้วก่อน ห่านอันนั่งบุญกวางกับแม่มุกดา
เออ
FC มาเที่ยววัดผู้นี่ก็แวะอุดหนุนต้มไก่เพิ่นเด้อตำมะฮุงกระปุ่นแซ่บเด้อ
อืม แม่นพี่น้อง
แม่มุกดากับนางบุญกวางเด้อ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาแวเด้อ
อืม
มาแวกินแวซี่มีต้มไก่
มื้อนั้นก็ลงให้เพิ่นอยู่
แม่น
คันเฮามาเองเฮาก็พามานี่แหละ
โดยโดย
เฮาบ่ได้พามาเอง
โดย
กับลูกสาวผู้เอื้อยเพิ่น
อืม กินก็เจ้าบ่าพี่น้องเอ้ยเด้ลูกสาว
อ่านแม่เอาลง YouTube เด้อลูกเด้อ
ลูกสาวห่านนั่นแม่อีสังล่ะ
ส่อง NomnaemVideos
แม่เป็นกัว
แม่เป็นกวางเออเจอลูกสาวหล่าบ่
แม่บุญกวาง
โดย
มีเอื้อยน้องบ่
มี
เอื้อยจักคน
เอื้อยคนหนึ่ง อ้ายสอง
โอ้เป็นลูกหลาแล้วนี่แม่ เป็นลูกหลาจักปีแล้วล่ะ
15
15ปีได้จะเป็นผู้งามเนาะ
ก็งามคือแม่เนาะ
อืมจะเป็นน้องงามโอ้โดยขอบใจแม่
อย่าสู่เอาใหม่เด้อคืออีแม่นี่20
โอ้ย
กว่าปีแล้ว
บ่เอาดอกแม่เอ้ย10ปลายปีแล้วเด้
<laughs> เออเพิ่นก็ดูดูได้เพิ่นเมียนเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงซอยแม่อีกแล้วหั่น ยังเหียอันอยู่บ่น่ะ
มื้อหน้า
ยังเฮีย
มีแขกมาสิบอกเอานี่ให้ดอก
ยังเหียนอยู่เออ
โดย
ห่านนี่ลูกสาวงามงามพี่น้องมาเริ่มมาเริ่มมามากินห่านนี่เด้อ
จะว่าขอว่ามาตะกี้ขอยจื้อได้ว่า มีผู้หนึ่งที่ซื้อไซส์ L กับลูกข่อย
แม่แม่หมู่เด้
ยังงามอยู่บ่
ใหญ่
ตายหาซื้อใหม่บ่มี
บ่มีแหละเพิ่นว่าได้นี่
โอ้ยถูกจะเป็นถูกงาม้เด้มานี่มานี่มาหาเอ้ยเบิ่งหา
โอ จะเป็นผู้งามแท้
ชื่ออีช่างจะชื่อหยัง
ให้เป็นคนหูเด้อลูกเด้อให้เป็นคนดูเด้อคันคนขี้ขลาดแล้วบ่มีกินได้ลูกจื้อคำแม่เฒ่าสอนคันเฮาดูแล้วเฮาจังมีกินคันขี้ขลาดแล้วเฮาบ่มีข้าวกินเด้อลูกเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งกล่องก็ได้เดี๋ยวเบิ่งกล่องก็ได้ไหม
อ่ะสู้สองนิ้ววิววิว
<laughs> โอ้ได้สองคนเนาะเอ้ยเนาะ
ด้วย
เเป็นตะแพงเออ สิเมื่ออะไรตะวันนี้
อืม
เลย
เออ
โอ้โรยโรย
ใส่กระโปรง
เพิ่นมาเอื้อยเพิ่นมาหันเฮ็ดอนามัยอยู่วัดภูเนาะพี่น้องเนาะความอันคันสิเว้าแล้วก็ความเปิดบ้านเปิดเมืองเฮาอะสาบ่ทันได้แบบว่า
บ่ทันปกติ
แม่นบ่ทันปกติเทื่อเนาะแต่ว่าก็มีแขกอยู่เนาะแม่เนาะ
แต่กี้มานี่เกือบคู่มื้อในสมัยนะ
อืม
มาเกือบคู่มื้อ
อ่ะใช่แม่จับนี่สิเอาเงินให้เพิ่นผู้ดีเท่าไหร่หั่นแม่
พี่นางนี่ก็เป็นตะแพง
เออ
<laughs>
ผู้ที่ 30
เอื้อยเพิ่นก็มาผู้นั้นหั่นแหละ
อีสาน
เอื้อยเพิ่นก็มา
เขาบ่เอาดอกลูกเขาแทน
โอ้ยขอบใจหลายๆมาเอ่ยโอ้ยเพิ่นให้กิ้นฟรีได้กินเพราะเพิ่นจะสิเบิดนี่อย่างน้อยเดียวนี่
โอ เอออ้าวให้ค้ำให้คูณเด้อให้ร่ำให้รวย
ให้ข้าวไม่คูดแม่เอ้ย
มีแห้งคือกันนะ
เด้อให้ลูกเคยได้ลูกเคยรวยๆเด้ออีนางนะ
สิมีบุญวาสนานำเพิ่นอยู่บ่เด้
มี อยู่ดอกลูกมีอยู่ดอกบ่น้อยใจบ่น้อยใจ บ่ได้ดีก็บ่เอา
ไปสิได้แล้วก็
ให้ฮักเนื้อสงวนตัวเฮาเด้อลูกเด้อ คือเห็นแม่เลี้ยงเฮามาจนใหญ่ เฮาต้องฮู้จักฮักตัวเฮาเอง บ่ให้ปะฮีต 12 คอง 14
เอาเด้อแม่
บ่ได้ดีเฮาก็บ่ให้เอา
เอาโทษนะเอื้อย
เฮาต้อง
เพิ่นชื่ออีสังหั่นน่ะ
ชื่ออันผู้เส้น นางผู้เส้น
ผู้เส้น
ผู้เส้น
เนาะ ชื่อดินเพิ่น
ชื่อผู้เส้น พี่น้อง ชื่อเพิ่น
ชื่อเขาโรงเรียนสุริสา
สุริสา
โอ้ สุริสา
นางสุริสา
ตั้งใจเฮียนลูกเอ้ย
ตั้งใจเฮียน
ชื่อดินเพิ่นชื่อนางผู้เส้น ชื่อเขาโรงเรียนหั่น
เอื้อยน้อมแนมนี่กะฮู้จักหาเงินมาแต่ ม.1 พุ้นแหละ
ขอบใจ
นะ
แต่อยู่ ม.1 พุ้นหาเงินเฮียนเอง
งามเป็นตาแพงแต่ว่า
เอื้อยเพิ่นกับผู้นั้นหั่นแหละ ผู้มามื้อนั้นหั่นแหละ
โอ้ แต่พุ้นแน่เนาะ 6-7 ปีหลัง
แต่เหิงเติบเด้
โดยปะ บัดนี้เฮาสิไปแล้ว บัดนี้มันสิค่ำซะแม่
เอา
เอา โชคดี
โดย โดย ขอบใจหลายๆ แม่เอ้ย ขอบใจหลายๆ ให้ข้าวเหนียวได้กินอีก โดย โดย
อยู่ดีมี
อยู่ดีมีแฮง
กินเนาะ เพิ่นอยู่ยังแต่น้ำ ตอนนี้สั่งกะเบิดแต่โดย ชื่ออีหยังก็แม่หาน บอกใหม่ได้แม่
แม่บุญกว้างเด้ลูกเด้ ป้า
เด้ เด้
กับผู้ใดก็
นี่เด้พี่น้อง ฮ้านแม่บุญกว้าง ซะ สุริสา มาพี้ มาพี้ มาโปรโมทฮ้านจะเบิ่งซะ สุริสา นี่พี่น้องโปรโมทฮ้านกันเนาะ เพิ่นให้กินข้าวเหนียวฟรีได้มื้อนี้ นี่เด้ ชื่อฮ้านเพิ่น เอาซะ แนะนำเบิ่งมีอีหยังแหน่แซ่บซะ สุริสา
<laughs> มีต้มไก่
มีต้มไก่
ข้าวปุ้น ต้มปลา ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ปิ้งไก่ แล้วก็แกงหน่อไม้ ข้าวเหนียวกับปิ้งซี้น
บ้า เสียงก็หวานหวานเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นยูทูบเบอร์ได้อยู่บ่นี่ FC เอ้ย เซาเป็นตาแพงแต่ 15 ขวบ 15 ปีเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อหน้าเอื้อยมา เอื้อยจะสิบอกว่าเฮ็ดจั่งใด ขอบใจหลายๆ ล่ะ เอ้า ค้นชื่อช่องให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ ช่อง Nomnaem Channel เฮา นี่ช่องเอื้อย เด้ กดติดตามเขา ได้ปะล่ะ
เนี่ยลูกน้อยๆ น้อย
โอ้ ต้องใส่อันนั้น มันต้องใส่อันนี้นะนี่ล่ะ เบิ่งดีไว้นี่ไว้ก็ได้
บ่ได้ยังอยู่บ้าน
เนาะ บันทึกไว้
เฮ็ดไปเฮ็ดไปพอได้เงินใช้
โอ้ จะบ่ได้ตั้งอันนั้นนะในยูทูบ บัดหน้าเอื้อยมาก็มาก็สิเฮ็ดให้ เจ้าต้องเฮ็ดช่องเจ้าเองก่อน ช่องจีเมลเขาเอิ้นว่าบัญชี มันจึงติดตามเอื้อยได้ คันแบบว่าเฮาหลิ้นยูทูบซื่อๆ มันสิติดตามบ่ได้
อ๋อ โดย
นี่โทรศัพท์ดังเลยเด้พี่น้อง เอาปิดกล้องก่อนพี่น้อง โดย เดี๋ยวแขกมาสิพามา FC มาก็สิพามากินฮ้านน่ะ น้องสุริสาเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ คันเอื้อยมาบัดหน้าสิได้เห็นอยู่บ่นี่ เจ้าพักเฮียนแล้วบ่หรือยัง
พักเฮียนแล้ว
พักเฮียนแล้ว เด้ โดย ปิดเทอมแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นนั่น ลูกสาวเพิ่นมาเบิ่งเด้อ เด้อ ชื่อเอื้อยชื่อน้อมแนม น้อมแนมก็ได้ ชื่อช่อง Nomnaem Channel ชื่อเอื้อย
แม่จะหันจื่อแม่แล้ว
เออ ຊື່ອີ່ແມ່ ຊື່ອີ່ແມ່ ຊື່ບຸນກວ້າງເນາະແມ່ເນາະ ບຸນກວ້າງ ຊື່ເພິ່ນ
ບຸນກວ້າງກັບຮ້ານອີ່ຫຍັງ?
ອັນແມ່ມຸກດາ.
ແມ່ມຸກດານີ້ ສອງຮ້ານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໜ້າທາງເຂົ້າເດີ. ເຮົາຊິຂອບລາອີ່ແມ່ເມືອກ່ອນເດີ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແມ່ ເຈີກັນໃໝ່ແມ່. ໂດຍ ໂດຍ ບາຍບາຍ ສະສະດີສາ.
ນາງບຸນກວ້າງ.
ຊື່ບຸນກວ້າງ ຊື່ເພິ່ນເດ້. ຊີ້ນແຫ້ງມີເບິດພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ມີເບິດຂອງຢູ່ຂອງກິນເພິ່ນໃຫ້ ແຕ່ວ່ານີ້ກໍຊິປິດແດ່ແລ້ວ ຊິປິດແດ່ລະເດ້.
ປິດແຕ່ຄ່ຳເດ້ 5 ໂມງແລ້ວ ຊິໄດ້ປິດແລ້ວ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ໂຊກດີລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂຊກດີແມ່ເອີຍ. ໂອ້ ຫາກແຕ່ວ່າສະໄໝແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ສະໄໝແຕ່ກີ້ຫັ້ນຄົນແຮ່ງຫຼາຍກວ່ານີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວອັນຊ່ວງນ້ອງແນມພາກັບອີ່ແມ່ມາເນາະແມ່ເນາະ ບໍ່ມີຮອດຄົນເນາະແມ່. ແລ້ວກໍລ່າສຸດນີ້ແມ່ນອັນເອື້ອຍຕາດຳເນາະ ເພິ່ນມາກັບອັນພໍ່ຮັກແມ່ຮັກຫັ້ນນະ ຢູ່ອັນ FC ຝັ່ງໄທ ເພິ່ນເຂົ້າມາຫຼິ້ນນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຈັ່ງວ່າກໍຍັງມີຄົນຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ຫຼາຍວ່າຊັ້ນຊະ. ທາງຫຼັງນ້ອງແນມນີ້ກະ ແຕ່ກີ້ກໍຈະເປັນປະຕູທາງຂຶ້ນ ກໍເປັນປະຕູທາງຂຶ້ນເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທ່ຽວແລ້ວ ເພິ່ນຈະໃຫ້ທ່ຽວລົດກອບແທນເນາະ ລົດກອບ ຫຼືວ່າລົດຮັບສົ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວຢູ່ດ້ານພຸ້ນ ຢູ່ດ້ານເທິງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ນ້ອງແນມກະຊິຂໍລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບດົນ ແລ້ວກໍເປັນເກີໆເວີຍ. <laughs> ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຮັບຊົມຮອດນີ້. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ພ້ອມກັບກົດກະດິ່ງກິ້ງໆໆໆ ໃຫ້ຊ່ອງ Nomnaem Channel ເພື່ອບໍ່ພາດການຕິດຕາມຄລິບໃໝ່ໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ນ້ອງແນມສາວລາວໃຕ້ຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ອີ່ແມ່ ອີ່ແມ່ເປັນໂຊເຟີອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ລຸຍ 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 ລຸຍ
ລຸຍ ລຸຍ ລຸຍເດີ ກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ວັດພູຈຳປາສັກ ເຈີກັນໂອກາດໜ້າເດີ.